สิ่งที่มันวิปริตที่สุดก็คือผ่านมาไม่รู้กี่ปีเนี่ย13 กว่าปีเนี่ยพี่ประเทศนี้หาคนสั่งไม่ได้อะ
อืม
หาคนสั่งไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้
ครับ
หาคนผิดมาลอยนวลไม่ได้
แล้วคุณชัยธวัฒน์บอกว่า
อืม
หนึ่งมันต้องแบบว่าต้องเอาผู้รับผิดชอบสูงสุดหรือนายกมารับโทษใช่ไหมที่ว่ามีพรกฉุกเฉินอยู่จึงไม่ผิดเนี่ยอนาคตยังมีช่องทางจัดการได้แล้วเอาผิดฝ่ายปฏิบัติการตั้งแต่ฝ่ายบังคับบัญชาถึงร่างกายปืนยิง ทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่มีคดีไหนขึ้นสู่ศาลเลยปัญหาก็คือว่ามันสิ่งที่มันได้ก้าวหน้าสุดคือเรื่องไต่สวนการตายแต่ยังไม่ครบ เหลืออีก62ศพยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งการไต่สวนการตายทำได้ขึ้นอยู่ว่าจะ
อืม
active และส่งศาลหรือไม่คือหลักฐานมันมีหมดมันเก็บไว้หมดเขาก็บอกว่า ICC เนี่ยศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเป็นคำตอบที่ต้องชัดเจนแล้วก็คือแบบสิ่งที่ทำได้คือรัฐบาลลงนามให้รับรอง ICC เฉพาะกรณีปี53ได้
ครับ
เพราะอัยการของ ICC เขาบอกว่าทำได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบ ถ้าเป็นแบบคล้ายๆกับว่าถ้าเป็นแบบฝ่ายประชาเป็นรัฐบาลเขาก็บอกว่าคือต้องรับรอง ICC ตัวนี้
ใช่ไหม
อืม
รับรอง ICC ตัวนี้อันนี้เป็นข้อเรียกร้องของหมอเหวงของหมออาจารย์ธิดา
นะฮะแต่ผมชอบ ใช่แต่ผมชอบตรงทิ้งท้ายตรงนี้นะบอกวันนี้มาบอกปรองดองก้าวข้ามความขัดแย้งพลเอกประวิตรเป็นผบ.ทบ.ในขณะนั้นรับผิดชอบด้านสถานการณ์ฉุกเฉินพลเอกประยุทธ์ณขณะนั้นก็รับผิดชอบปฏิบัติการสำคัญเป็นกรรมการสช.ก็ยังสบายดี
ครับ
ครับ
นะฮะตอนนั้นรู้สึกคุณประวิตรจะเป็นรัฐมนตรีนะกลาโหมใช่ไหม
นะ
เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ผบ.ทบ. คือคุณอนุพงศ์
คุณอนุพงศ์เป็นผบ.ทบ.
ใช่
และรองผบ.ทบ.ก็ชื่อประยุทธ์นี่แหละ
ใช่
ก็คือประยุทธ์แล้วก็ผู้ที่อำนวยการในเหตุการณ์คือพลเอกดาพงศ์
<laughs>
อืม
ใช่
แล้วก็
ได้มีผอสชคุณสุเทพเทือกสุบรรณในตอนนั้นอีกอันนี้คือฝ่าย
อ๋อ
แล้วก็คือคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าก็พูดถึงข้อเรียกร้องของ8ข้อ
การเมืองใช่ไหม อืม
8ข้อของคนเสื้อแดงในนามของ ใช่ไหมคือคณะกรรมการเรียกว่าอะไรคณะประชาชนทวงความยุติธรรม
ใช่
ก็คือบอกว่าจริงๆแล้วก็คือแบบ รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้อง ภายใน100 วันเนี่ยมันต้องจัดประชามติหลังเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องจัดทำประชามติแล้วก็ว่าเห็นด้วยหรือไม่ว่าจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับซึ่งเชื่อว่าผ่าน
อืม
อันนี้ผมคิดว่าผ่านนะไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลเนี่ย มันต้องผ่าน แล้วก็ทีนี้ เรื่องหลักการสำคัญก็คือว่าต้องยกเลิกเรื่องการนิรโทษกรรมคสช.
อืม
ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ครับ
อืม
คือเวลาเราเกิดรัฐประหารมาเนี่ยใครมันก็สู้ไม่ได้หรอก
อืม
อืม
บทเรียนของการที่ป้องกันรัฐประหารมีอย่างเดียวคือต้องเอาโทษรัฐประหารที่มันผ่านมาให้ได้
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีหาทาง ยกเลิกเรื่องนิรโทษกรรมแล้วก็เอาโทษให้ได้มันถึงจะไม่เกิดรัฐประหารอีกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็มันต้องไปถึงแบบเรื่องยกเลิกศาลทหารไอ้ตัดอำนาจศาลทหารแล้วก็เรื่องยกเลิกอมน
อืม
พรบความมั่นคงพรบคอมพิวเตอร์พรกฉุกเฉินกฎอัยการศึกไม่ให้กองทัพประกาศศึกได้ตามใจชอบใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เห็นเมื่อวานนี้เนี่ยเขามี4พรรคการเมืองใช่ไหมจับมือชูกำปั้นสัญญาใจนะทวงยุติธรรมนะครับคืนเหยื่อสลายเสื้อแดงประชาชาติด้วย
ก็จะมี พรรคประชาชาติด้วย
มีประชาชาติด้วยเมื่อวานนี้ที่รองเลขาธิการพรรคมาคุณถาคณิตพรทองประเสริฐนะก็ออกมาตอบรับ นะฮะข้อเสนอต่างๆด้วย
นะฮะ ส่วนพี่อ๋อยเองก็จตุรนต์ฉายแสงนะครับก็มีการโพสต์นะครับความเห็นบน
ครับ
Facebook เกี่ยวกับเรื่องถ้าจะให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมมีทางเดียวคือจะต้องทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยนะฮะซึ่งจะบอกว่าเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนเป็นเหตุการณ์เดียวก็สามารถพิสูจน์ได้เห็นอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลและผู้มีอำนาจในขณะนั้นได้กระทำความผิดและเกิดการสังหารประชาชนจนเสียชีวิตและบาดเจ็บล้มตายแต่ก็ไม่สามารถเอาผิดกับผู้ที่สั่งการมาลงโทษได้แม้แต่รายเดียว
ครับ
นะฮะ ก็บอกว่ามีการฟ้องกันเป็นทอดๆไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีการพิจารณาอย่างที่พี่ถึกบอกอะนะฮะว่าจะต้องไปปปช.ปปช.ก็โยงไปโยงมาสุดท้ายนะครับปปช.ก็เกิดจากการแทรกแซงของคสช.เป็นคนสนิทของหน้าห้องของรองหัวหน้าคสช.เพราะฉะนั้นความยุติธรรมมันถึงได้จะไม่เกิด
ครับ
นะ
นะฮะ
มันเป็นการเล่ๆทางกฎหมายคดีเนี้ยสรุปแล้วจริงๆคือ
ฮะ โยนกันไปโยนกันมาอย่างเงี้ยนะฮะ
เล่ๆทางกฎหมาย
ครับ
คือคล้ายๆกับว่าศาลบอกว่า ทางศาลยุติธรรมบอกว่า มันไม่ใช่ มันเป็นอำนาจปปช.เพราะมันเป็นแบบเป็นเรื่องคำสั่งนายกคำสั่งรองนายกกสช.ต้องให้ปปช.ไปตัดสินว่า ผิดเรื่องการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ครับ
ปปช.ก็บอกไม่ผิดเรื่องปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องคดีอาญา มันเป็นคดีอาญา
ครับ
ใช่ไหม สมมติว่าคุณบอกว่าตำรวจนะผบ.ตร.อะไรตำรวจเนี่ย เหมือนตำรวจเนี่ยเอาว่าผู้การตำรวจอะไปสั่งแบบคล้ายๆว่า ล้อมคนที่แบบก่อปัญหาแบบม็อบเงี้ยสั่งสลายม็อบอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันมีคนตายขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นคดีอะไร มันเป็นคดีปฏิบัติหน้าที่หรือคดีอาญา เนี่ย
ครับ
มันเป็นคดีอะไรถ้าคุณบอกว่าอ๋อไปศาลอาญาศาลบอกว่าไม่ใช่อ่ะมันเป็นคดีปฏิบัติหน้าที่แล้วพอไปปปช.บอกว่าไม่ผิดเรื่องปฏิบัติหน้าที่เขาทำตามหน้าที่
มันเป็นคดี
มันคืออะไรอ่ะ
ครับ
ก็ตายฟรีกันหมดเลย
เมื่อวานนี้ครับ 10 เมษายนนะครับ 2566 ครบรอบ 13 ปีเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่บริเวณแยกคอกวัวนะครับตรงถนนราชดำเนินกลางซึ่งเมื่อวานนี้เขามีการจัดงานรำลึกกันนะครับพรรคการเมืองไปวางหรีดเคารพวีรชน นะครับมีการถกกันต่างๆเมื่อวานนี้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อมีอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับแล้วก็ตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆก็ไปคุณหมอเหวง นะแล้วก็นี่คนเสื้อแดง นะสวมใส่เสื้อสีแดงไปรำลึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับจัดที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา นะครับโดยคณะประชาชนทวงความยุติธรรม 253 หรือคปช.นำโดยทางอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะฮะคุณหมอเหวงโตจิราการร่วมกันจัดงานรำลึกนะครับตัวแทนกลุ่มนักกิจกรรมต่างๆนะครับพรรคการเมืองเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาตินะฮะมีพรรคเส้นด้ายไทยสร้างไทยกลุ่มนักกิจกรรมกลุ่มเสื้อแดง นะครับ
นะฮะทาง อาจารย์ธิดานะก็กล่าวปราศัยขอบคุณนะครับพรรคการเมืองและนักกิจกรรมที่มารำลึก ถึงคนเสื้อแดงในวันนี้นะพร้อมบอกว่าตนเป็นประธานนปชวันที่1ธันวาคม53เราจัดงานรำลึกนะทวงคืนความยุติธรรม พร้อมกับชุมนุมใหญ่ในแต่ละปีไม่ว่าจะเป็นที่ราชประสงค์หรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคดีที่เราฟ้องสั่ง ผู้สั่งฆ่านะครับในช่วงปี54ปัจจุบันก็มีการทวงคืนความยุติธรรมอย่างเป็นรูปธรรมนะทวงคืนความยุติธรรมอยู่ตลอดเวลา
อืม
ครับ
นะฮะส่วนคุณนายแพทย์เหวงนะครับโตจิราการก็ บอกว่าต้องขอร้องพรรคฝั่งประชาธิปไตยว่าอย่าทะเลาะกัน
อืม
เพราะถ้าทะเลาะกันฝั่งประยุทธ์จะ ดีใจนะตนขอกราบเรียนพรรคการเมืองทุกพรรคว่ากรุณานำ8ข้อเรียกร้องของคปช.53 ไปดำเนินการให้เรียบร้อย นะขอฝากทุกการเมืองนะครับกรุณาประกาศรับรองเขตอำนาจศาล ICC เฉพาะกรณีปี 53 นะฮะและขอตั้งคณะกรรมการแก้ไข ถ้ารัฐธรรมนูญปี 60 นะครับเพื่อให้มีสสรยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาโดยตรง
ครับ
นะครับ
ก็เมื่อวานกิจกรรม
เมื่อวานนี้พี่อ๋อย
เมื่อวานเนี่ยจะเรียกว่าพิเศษกว่าทุกปีก็อาจจะเรียกว่าใน
อืม
2-3 ปีหลังก็คือมันก็จะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่นักกิจกรรมเมื่อวานก็จะมีพวกตะวันแบมอะไรพวกนี้คือ
อืมอืม ใช่คุณตะวันก็
แต่เขาก็ไปกัน
อืม
หลายคนคือมีทะลุวังทะลุแก๊สอะไรพวกเนี้ยไปร่วมกิจกรรมด้วย
อืม ครับขณะที่คุณจตุรนต์ฉายแสงนะฮะก็ได้มีการพูดรำลึกนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แกอยู่บนเวทีนะวันนั้นอะ
เหมือนกัน
ครับ
วันที่ยิงกันนะคืนนั้นนะ
อืม ครับ
พี่อ๋อยตามไปฮะ
นะฮะ
ครับก็บรรยากาศวันที่10 เมษา
เพราะว่าพอรู้เรื่องก็ไปเลย
ใช่ไหมถือว่าเป็นจุดหักเหสำคัญเลยนะของคนเสื้อแดงที่เรียกร้องประชาธิปไตยนะซึ่งอย่างที่บอกว่าตลอดหลังจากนั้นมาประมาณเดือนกว่าจนถึง 19 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันสลายการชุมนุม
นะ และอย่าลืมนะครับอันนี้ต้องฟังเปิดถ้ามีสลิมฟังอยู่หรือว่ามีใครฟังอยู่เนี่ยนะฮะ เขาเรียกร้องให้เลือกตั้งใหม่นะครับ เพราะเขาไม่ happy กับการตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร
แค่นั้นเอง รัฐบาลในค่ายทหาร แค่นั้นเองนะข้อเสนอเดียวของกลุ่มนปชในตอนนั้นคือการยุบสภา
ก็ประมาณนั้นนะฮะ ใช่ฮะ
นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ให้ไม่ได้
ซึ่งสุดท้ายคุณอภิสิทธิ์ ก็ต้องยุบสภาอยู่ดี
ก็ยุบอยู่ดี
ใช่
ก็ยุบอยู่ดีและทำมาทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้มันเกิดการสูญเสียเนี่ยไปเพื่ออะไร
อืม อืม นะครับ
จริงๆ คือ ไอ้10 เมษายนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปะทุแบบเกิดจากความฮึดแบบเสียหน้า
อืม
ความรู้สึกเสียหน้าของรัฐบาลและทหาร เพราะมันโดนจำได้ไหมที่สถานีลาดหลุมแก้ว
อ๋อมันโด
อืม
โดนมวลชน
นยึด
เข้าไปยึดคืนแล้วปลดอาวุธทหารด้วย เกิดความโกรธนะ
ครับ
มันเกิดความโกรธกันเลยนะ แล้วก็ตอบโต้
อืมนะ
จริงๆไม่ต้องทำเลย ไม่ใช่ความจำเป็นต้องทำเลย10 เมษายนแล้วก็จริงๆแล้วการเข้าไปปะทะกันตอนดึก หมายถึงว่าการไม่ใช่ปะทะมวลชนแบบคือการเข้าไปสลาย
ตอนกลางคืนมันผิดอยู่แล้ว
การชุมนุมตอนดึก มันผิดหลักการอยู่แล้วคุณ
มันผิดไปแล้ว
ครับ
ทำทำไม
อืม นอกจากนี้นะตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆนะฮะอย่างคุณเดียเนี่ยนะครับขัตติยาสวัสดิผลเนี่ยนะฮะนอกจากไปในฐานะตัวแทนจากทางเพื่อไทยด้วยนะฮะแล้วก็เป็นแน่นอนเป็นบุตรสาวของเสแดงนะครับพลตรีขัตติยาสวัสดิผล เมื่อวานคุณเดียก็ได้กล่าวในงานนะฮะบอกว่าสิ่งที่เพื่อไทยจะทำถ้ามีโอกาสเป็นรัฐบาล จะทวงคืนความยุติธรรม นะครับให้อีก62ศพที่เหลือตั้งคณะกรรมการ1ชุดวิเคราะห์ว่าต้องยื่นศาลไหนจะสำเร็จนะครับเราจะแก้ไขอำนาจ ของปปช.ให้สิทธิประชาชนร้องตรงต่อศาลและในกรณีศาลทหาร ถ้าหากผู้ปฏิบัติการเป็นทหารต้องดึงคดีมาไว้ที่ศาลพลเรือนให้ได้
นะฮะและบอกว่าปัจจุบันมีการใช้นิติสงครามแทนอาวุธสงครามนะฮะแต่อยากเรียกร้อง เพื่อคนที่โดนอาวุธสงครามในตอนนั้นด้วยมั่นใจว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะหาทางออกให้กับผู้สูญเสียในปี 53 ได้เรามีเจตจำนงนะคิดว่ากระบวนการยุติธรรมในประเทศยังดำเนินการได้ถ้าสิ้นหวังเราจะแสวงหาความยุติธรรมจากองค์การระหว่างประเทศแน่นอนขอให้มั่นใจว่าทั้ง8ข้อเนี่ยอยู่ในนโยบายของพรรคเพื่อไทยแน่นอนครับ
ขณะที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับพูดถึงรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงหนึ่งพูดถึงตัวคุณประวิตร
ก็คือ
นะพลเอกประวิตรที่จะมาอาสาก้าวข้ามความขัดแย้งอ่ะ
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่า ตั้งแต่แรกก็คือคุณชัยธวัฒน์กับคุณธนาธรอ่ะเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละในคืนสุดท้ายธนาธรก็ถูกยิงที่มือด้วยนะฮะแล้วก็ถูกยิงกระสุนยางอ่ะ
ฮะ
ที่มือแล้วก็ เขาก็บอกว่าคือชัยธวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยสิ่งสำคัญก็คือว่า เขาอยู่ใน กลุ่มของ ทำทีมทำรายงานสปช.
จำได้
ซึ่งเป็นคนที่รวบรวมข้อมูลตามหลังทั้งหมด
มีอยู่อย่างเดียวนะซึ่งเป็นของฝ่ายประชาชนที่ชี้ให้เห็นถึงความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น
รวบรวมข้อมูลทั้งหมดอ่ะ ชัดเจนที่สุด
ครับ
เป็นรายงานที่ชัดเจนที่สุดอ่ะเขาบอกว่าคือนักวิชาการทนายความที่นำโดยอาจารย์พงษ์ทองพวคพันธ์เนี่ยรวบรวมหลักฐานที่สมบูรณ์เข้าสู่กระบวนการทำได้ให้ได้พยายามทำให้ได้แล้วเรามีพยานมีคลิปมีข้อมูลทั้งหมดตายกี่โมงเพราะอะไร
นะ อืม
มีอาวุธในมือหรือไม่พยานเห็นอะไรนั่งดูภาพคนตายกัน2 ปีเป็นวัตถุดิบอันดีที่มั่นใจว่าเรามีพยานหลักฐานที่สมบูรณ์ที่สุดขนาดนี้แล้วอ่ะคือเท่าที่ผ่านมา
อืม อืม
ในการเข่นฆ่าประชาชนอะไรต่างๆเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยสปชเนี่ยรวบรวมได้สมบูรณ์ที่สุดละ
สมบูรณ์
ตามหลังนั้น2ปีฮะ
นะฮะแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์มันไฮแจ็คไงหลังจากนั้นก็ตั้งคณะกรรมการบ้าบออะไรมาไม่รู้
ครับ
ครับแม่ค
อะนะฮะก็มาโทษคนชุมนุมอยู่ดี
ครับ
ือที่สุดแล้วเนี่ยคือทำเนี่ยมันน่าจะทำถึงปี55ที่ทำรวบรวมแล้วถึงปี55แต่หมายถึงว่า
อืม
มันเกิดรัฐประหารไงรัฐประหารแล้วมันหยุดนิ่งหมดแล้วก็คือมันถูกปฏิเสธแล้วก็คล้ายๆกับว่ามันทำให้แบบ ไปอ้าง
อืม
โยนกันไปโยนกันมา
มันก็มีความเปลี่ยนแปลง มีพัฒนาการมาเป็นลำดับ มาจนวันที่ เรายืนอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วเราหลับตา แล้วอธิบายตัวเองไม่ได้ว่า เรามากันถึงวันนี้ได้อย่างไร วันที่หลายคนกระจัดพลัดพราย วันที่หลายคนตามหากันไม่เจอ ทั้งในชีวิตจริงและในโลกแห่งความคิด วันที่ มือที่เคยจับเคยกอดคอเคียงกัน กลับกลายเป็นมือที่ ไม่สามารถจะควานหามิตรภาพในวันเก่าๆกันไปได้ ผมคิดว่านี่มันไม่ใช่ความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งอะ แต่ความรู้สึกเหล่านี้มันวิ่งแล่นอยู่ในใจอยู่ในความคิดของแทบจะทุกคนในขบวนการ ก็ขอได้โปรดเข้าใจนะครับ ว่าทุกคนต่างมีทางเลือกทางเดินของตัวเอง ทุกคนต่างมีวิถีของตัวเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เราทำมาเมื่อ 13 ปีที่แล้วมันถูกต้องมันชอบธรรมก็ขอให้รักษาจิตวิญญาณการต่อสู้นั้นไว้กับชีวิตของเราตลอดไปผมไม่เคยพินอบพิเทาต่อผู้มีอำนาจใดๆไม่เคยเจรจาเกี้ยเสียกับฝ่ายอำนาจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ตามในชีวิต ผมไม่เคยติดต่อขอพบขอเจรจากับผู้มีอำนาจคนไหนผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่แค่ไหนเข้าไปพบผมในเรือนจำเจรจาอย่างไรผมไม่เคยก้มหัวและขายวิญญาณให้ ผมคือผมอย่างที่ผมเป็น ผมคือไอ้เต้นผมคือคนเสื้อแดง และผมจะไม่มีทางเป็นอย่างอื่น และอย่างที่เรียนนะครับสสไม่ต้องเป็นแล้วรัฐมนตรีไม่ต้องเป็นก็ไม่แคร์ แต่จะเป็นคนเสื้อแดงคนหนึ่งที่ร่วมตามหาความยุติธรรมกับเพื่อนเสื้อแดงทุกคนอย่างถึงที่สุด ผมเอาแบบนี้ครับ ชัดๆตรงๆและจะยังคงกวนตีนเผด็จการเหมือนเดิม